ค่ะวันนี้นางฟ้า มาทำกับข้าว ฝรั่งให้ทานนะคะ เป็น ลิ้นวัวต้มนะคะ กับซอสมาเดร่าซอสอันนี้ค่ะ ลืมถ่ายตอนทำลิ้นลิ้นวัวนะคะ เราก็ต้มต้มเนื้อวัวเอ่อลิ้นตรงตรงลิ้นวัวหรือลิ้นหมูก็ได้นะคะ แล้วแต่ใครจะทานนะคะ เอาใส่ ผักนะคะ แครอทนะ ใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็ใบขึ้นช่ายนะคะ ขึ้นช่าย ใส่เข้าไปแล้วก็หอม หั่นนะคะ ทุกอย่างหั่นเป็นพอคำนะคะ ต้มไปประมาณสามชั่วโมงนะคะ หรือว่าสองชั่วโมงครึ่งนะคะ ต้มจนลิ้นนิ่มเปื่อยนะคะ แล้วก็ใส่พวก นี่ค่ะ เนี่ยเครื่องเทศตัวนี้ ที่เป็น นี่ค่ะคะน้าเอ่อ เนี่ย เล็บมือ เขาเรียกอะไรไม่รู้ภาษาไทยเนาะแล้วก็ เราเรียก ใบอบเชยนะคะ ใบใบกระวาน ใบกระวานนี่ ใส่ใบกระวานไปสักสองสาม ใบแล้วก็ใบไทม์ไทม์นะคะ ไทม์แห้งไทม์สดไปสักสามสี่ช่อนะคะแล้วก็จะมี นี่ค่ะ นี่ด้วย stirring นี่ค่ะ บ้านเราเขาเรียกอะไรเนี่ยใช่ไหม ไอ ของที่ใส่ต้มนะคะ ต้มเปื่อยต้มอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ใส่พริกไทย พริกไทยนะคะบดใส่นะคะ แล้วก็ใส่เกลือ เกลือนะคะแค่นี้นะคะ แล้วก็ใส่ คนอร์คนอร์จะเป็นคนอร์ เนื้อนะคะ หรือว่าคนอร์ผักก็ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเอาน้ำผักเราไปทำต้มซุปต่อนะคะ เออน้ำ ตรงลิ้นนะคะไปทำซุปวันต่อไปนะคะ นี่ค่ะหลังจากเราไล่ลิ้นใหญ่ๆนะคะลิ้นวัวปุ๊บเสร็จเปื่อยเราก็ลอกหนังออกนะคะเนี่ย คือหนังของของลิ้นเราลอกออก ลอกออกง่ายๆนะคะเพราะว่ามันมันนิ่มแล้วนะคะมันจะร่อนออกเลยนะคะอันนี้เนื้อเราที่ได้มันก็จะนิ่มมาก นิ่ม นิ่ม นิ่มมากนะคะ จากนั้นเราก็ทำซอสนะคะวิธีทำซอสก็ นี่ค่ะ มะเขือเทศในกระในกระปุกที่เขาบดแล้วนะคะ อันนี้นางฟ้าไม่มีกระมะเขือเทศบดเอาเป็นมะเขือเทศชิ้นในกระปุกนะคะ ที่เขาสับละเอียดแล้วเนาะ มาแทนกันได้นะคะ ต่ออันดับแรกคือใส่ ใส่มะเนย เนยลงไปก่อนนะคะ เนยเสร็จแล้วก็ใส่ พวกผักที่เราต้มเมื่อกี้ได้ค่ะ เอาขึ้นมานิดนึง แล้วก็โยนใส่นะคะ พวก อ่า นี่ค่ะ แครอท พวกผักเมื่อกี้นะแก นั่นแหละค่ะ แล้วก็ เห็ดนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ ขาดไม่ได้คือตัวนี้ ซอสมาไดร่านะคะ ก็คือเหล้าเหล้าของสเปนนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นเหล้า ของสเปน แล้วก็ใส่ไปนะคะ ตัวนี้นะคะ คนคนตลอดนะคะ ให้เดือดให้มันเข้าที่นะคะ แล้วก็ใส่คนอร์ไปนิดนึง แล้วก็ใส่เกลือค่ะ ไม่แน่ก็คือ เกลือ พริกไทยนะคะของของฝรั่งนะ แล้วก็ใส่เป็น เพสซรีนะคะ ก็คืออ่านั่นนะคะ ผักเพสซรี คล้ายๆกับกับ coriander ของไทยนะคะ คือผักชีแต่ว่ามันเป็นไม่ไม่มีกลิ่นนะ หลังจากนั้นก็คนพอชิมรสชาติ โอเค อร่อย มาเติมน้ำซุปนิดหน่อยนะคะ น้ำซุปจากที่เราได้นะ ประมาณหนึ่งอ่าหนึ่งกระบอกหนึ่ง ช้อนนะคะ อ่า ค่ะ แล้วก็คน เสร็จ เออ ลืมขั้นตอนข้ามไปได้อย่างไร มันจะมีแบบว่าใส่ เนยเสร็จนะคะ แล้วก็ใส่แป้งค่ะ แป้ง แป้งเป็นแป้งอเนกประสงค์ปกตินะคะ สองหยิบนะคะ นี่ แป้งอเนกประสงค์สองหยิบ เพื่อให้ เพื่อให้อะไรรู้ไหมคะ เพื่อให้ตัวที่เป็นซอสเนี่ย มันแน่นขึ้น มัน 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 หนืดขึ้นนะคะ พอเราตักมามันก็จะมีรสชาติอีกรสชาติหนึ่งนะคะ โดยเราไม่ต้องไปใช้แป้งอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะ เราใช้แป้งอเนกประสงค์ปกติได้เลยนะคะ พอคนให้เหลืองๆนะคะ เราถึงเอาผักเอาอะไรลงไปใส่ แล้วก็น้ำซุปเทใส่ แล้วก็คนอร์ แล้วก็มันเดร่าเหล้านะคะ แล้วก็ เกลือพริกไทยชิมรสโอเค ว่าง ตอนนี้เราไปจัดเสิร์ฟก่อนนะคะ ว่าเราต้องทำยังไงบ้าง นี่ค่ะ จัดเสิร์ฟค่ะ เอาชิ้นใหญ่ให้คุณชายเลยค่ะ มันมันนิ่มจนมันร่วนออกมาเป็น หลุดลุ่ยออกมาเลยนะ คือเขาต้องกินแบบนิ่มๆนะคะ เพราะว่าที่นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ คุณชายปรากฏว่าทานข้าวไปแล้วนะคะ เราเราจะลองเสิร์ฟนิดๆก่อนนะคะ ที่นี่เขาจะกินกับมันฝรั่งนะจ๊ะ มันฝรั่ง ไม่ว่าจะเป็นมันฝรั่งทอด มันฝรั่ง เอ่อ ต้ม หรือมันฝรั่งบด หรือว่า เป็นเอ่อ มันมันมันฝรั่งที่เขาประยุกต์แล้วอะค่ะ อืม ที่ใส่แป้งใส่อะไรลงทอดอะเนาะ ก็ใส่นิดนึงนะคะ ใส่เข้าไป ตอนนี้ ก็ ราดด้วยซอสค่ะทุกคน ราดด้วยซอส อืมน่าทานไหมคะ มีบางคนเริ่มหิวแล้วค่ะท้องท้องท้องกับปากได้ร้องนะคะ มีบางคนหิวแล้วค่ะ ทานกันได้ไหมคะ
Dat is wel niet Madeira saus, hè.
เดี๋ยวเวล
Niet waar.
ค่ะเดี๋ยวแค่นี้นะคะจัดเสิร์ฟก่อนค่ะสวัสดีค่ะ